สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกานต์วิภา ศิริชดารักษ์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ห้อง 8 เลขที่36ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับอิฐที่ได้ออกแบบไว้นะคะ ก็จะ insert ภาพไว้ตรงนี้ค่ะ โดยอิฐของเรานะคะก็จะชื่อว่า Dice Bricks ค่ะ Dice แปลว่าลูกเต๋า ส่วน Bricks แปลว่าอิฐ รวมกันก็เลยแปลว่าอิฐลูกเต๋านะคะ จากการระบายสีหรือจากการดีไซน์ตัวอักษรนะคะ ก็จะดีไซน์ให้มีความเหลี่ยมค่ะ ให้สอดคล้องกับลูกเต๋า เพราะลูกเต๋านะคะ มีความเป็นสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็จะมีการใช้ลูกเล่นต่างๆนะคะ ก็คืออาจจะเป็นการวาดภาพลูกเต๋าขึ้นมา เพื่อให้สื่อถึงลูกเต๋า แล้วก็มีการระบายเป็นรูปจุดนะคะ เพื่อให้สื่อถึงจุดบนลูกเต๋านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคอนเซปต์ของเรา มาดูกันว่าทำไมถึงอยากมาทำอิฐลูกเต๋า แล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่าเป็น Dice Brick เพราะว่าชอบดูหนังภาพยนตร์เรื่องจูแมนจี้มากค่ะ เราจะไม่ spoil กันนะคะ ก็จะบอกไว้ก่อนว่าทำไมถึงจะลูกเต๋าว่าจูแมนจี้เนี่ยสิ่งหลักที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือลูกเต๋า เพราะลูกเต๋าเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมามากมาย ก็เลยเอานำลูกเต๋านะคะ มาทำเป็นอิฐ และอีกอย่างนะคะ ลูกเต๋าในสายตาของเราเนี่ยมีความสวยที่แปลกตาโดดเด่น ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ก็สวยได้เพราะว่ามีลูกเล่นไม่ว่าเป็นจุดนะคะ ที่ทำให้ดึงดูดสายตาของเราค่ะ สีที่ใช้นะคะก็จะเป็นสีม่วงแดงและสีเขียวเหลืองค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบกินมังคุดนั่นเองนะคะ ก็เลยนำสีนี้มา แล้วก็อีกอย่างนะคะ สีนี้นะคะ เป็นสีคู่ตรงข้ามกัน ซึ่งทำให้ได้ความตัดกันที่ลงตัวแล้วก็น่ามองค่ะ ประโยชน์นะคะก็คือ 1 อิฐของเราเนี่ยสวยแปลกตาไม่เหมือนใครนะคะ เพราะว่าเรามีการใช้ลูกเล่นไม่ว่าเป็นจุด ต่างๆของลูกเต๋านะคะ เป็นลูกเล่นเลยว่าจะเอาจุดที่ 1 ขึ้นก่อน แล้วค่อยเอาจุดที่ 6 ไว้อยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นลูกเล่นง่ายๆ แบบ modern ค่ะ ซึ่งทำให้เราแปลกตาไม่จำเป็นต้องไปลงทุนซื้ออะไรมากมายนะคะ อิฐของเราก็สร้างความสวยให้ได้ค่ะ อีกทั้งยังสามารถนำมาใช้ในการก่อสร้างอาคารบ้านได้ด้วยนะคะ อิฐของเรานะคะมีความยาวยาวด้านละ 10 เซนติเมตร เพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกเต๋าหรืออิฐที่เป็นลูกเต๋านะคะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ แล้วก็ปริมาตรนะคะก็จะเป็น 1,000 ตารางเซนติเมตร วัสดุและอุปกรณ์ และขั้นตอนในการทำนะคะ ก่อนแรกก็ใช้ดินเหนียว ดินเหนียวคุณสมบัตินะคะ ก็คือมีความเหนียว 2 ใช้แกลบค่ะ แกลบนะคะ คุณสมบัติคือมันสามารถที่จะดูดน้ำได้ค่ะ แล้วก็ทรายนะคะ ทรายอันนี้คุณสมบัติของมันก็คือจะใช้เกี่ยวกับผสมกับดินเหนียว เพื่อมันไม่ให้มันเหนียวมากเกินไปนะคะ แล้วก็น้ำค่ะ ต่อมานะคะ ขั้นตอนในการทำก่อนแรกก็นำดินที่เราเตรียมไว้ไม่ว่าจะเป็นดินเหนียวอย่างเดียวหรือว่าดินเหนียวปนทรายนิดนึงไว้ในบ่อเสร็จแล้วโรยแกลบให้แกลบดูดน้ำค่ะ พอเสร็จปุ๊บก็เอาดินตรงนี้ไปขึ้นรูปเป็นรูปอิฐลูกเต๋าของเรา แล้วก็นำอิฐลูกเต๋าที่ขึ้นรูปเอาไว้แล้วนะคะ ไปตากลมก่อนแล้วค่อยเอาไปตากแดดค่ะ แล้วก็ค่อยเอาไปเผา ซึ่งก็จะต้องรอให้อิฐเย็นตัวลงก่อนนะคะ แล้วก็ได้เป็นอิฐลูกเต๋าแล้วครั้งนี้นะคะ ก็นำมาระบายสีนั่นเองนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราจะมาทำการวางอิฐต่อๆกันทำเป็นตัวอาคารบ้านเรือนยังไงเราก็ต้องใช้ปูนซีเมนต์ผสมนะคะ ปูนซีเมนต์ผสมนี้นะคะ ได้มาจากวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งปูนซีเมนต์ผสมก็คือปูนที่บดผสมกับทรายโดย 25 มวลนะคะ จะใช้ได้ดีกับพวกงานฉาบมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้อง ขอจบการนำเสนอเกี่ยวกับการออกแบบอิฐลูกเต๋านั่นเองนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ ขอบคุณค่ะ